ย่านเด้ ย่านตีว่าน้องนี่ บื้ย บักสอสามมาปี มื้อนี้สวัสดีครับ มาละเด้อเจ้า มันแซงหัวงามคักครับ เฮ้ยสองครับ บักสอร้องไห้เลยครับมื้อ มื้อเช้านี่ แม่เพิ่นหนึ่ง นุ่มดีขนาดครับ ท่านผู้ชมเอ้ยมันแซงมานี่ เนี่ย หายบักใหญ่เลยนี่ ลงแล้วนี่ หนึ่งอยู่นี่ เนี่ย จริงผู้พี่พี่พี่ จวด ของงามๆด้วยครับเด้อ นี่ของงามๆ เอ้ยสมใจอยาก ปรารถนา ก็ว่าหมาน เงยฝนหัวหนึ่ง ขาดสิได้ บินมาคือนกเจ้า ขาดสิบ่ได้ พัดโชลงไปอีก กะสิบินหนีคือนกเจ้า <laughs> แต่ว่าอันนี้คือมันแซง จะเด้อ มือ อย่าให้มีการบาดเจ็บ หรือกระทบกระแทก เป็นอันเด็ดขาดนี่นี่อีก เนี่ยโอ้ยพอละ อันน้อยนี่เอาไว้ นี่ ต้องระมัดระวัง เนี่ยคนนี้ติงหนึ่งนั่นนั่นนั่น เจออะไรอยู่เนี่ย นี่หัวหนึ่ง หัวหนึ่งโอ้ย โมเมนต์หัวเดียวได้นี่ ติดจีมเลยไหม เด็กการ จอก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  ค่อยงกค่อยงัด หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ มีบ่ หากไหมเฮ้ย รุ่นนี้ครับพอดีพอดี อืม ข้อดีของมันไหมนี่อีกอย่างคือว่า เพิ่นอยู่บนลึกกับเนี่ยหนาดินอยู่เนี่ย ลงจริงปุ๊บ ลงหัวเลย หัวหนึ่ง กำลังพอดีเอาเนาะไอ้แน่ เฮ้ยบ่แม่นอันเดียวตัวนี้ เกือบ นี่อันหนึ่ง เฮ้ยเส้นนี้นะครับเส้นนี้ สามนี่นี่ นี่ น่ะ อู้แตก งามอยู่งามอยู่เส้นนี้มันสิลงอยู่ จักอัน เอาขึ้นมาก่อนก็ได้ กลมๆครับ งัดปั้ว อันนั้นไม่ติงมันหมดนี่ แม่นบ่จะว่า อันนี้แม่นแล้วเนี่ยหัวมัน หนึ่ง หนึ่งหัว ขาดอยู่นี่ ชั่ว สภาพดินแบบนี้แบบโอเค เป็นแต่หัวใหญ่ซะจริง เพิ่นเน็บลงใต้หากใหม่เลย นะ อีกทีหนึ่ง เส้นเดียวนะครับนี่ลายมัน เส้นนี้เลย ใช่ละ พูด เบลอบ่ สวยๆเด้อ สีหนึ่ง ลงหัวดีครับ มันอยู่นี่ ไล่ยาวๆไปเลย สดแสะ จ๊ะแจ๊ะ ออกมาบ่ จุ๊บ โอ้ย เป็นส้มๆเส้นๆขุดไม่ดีก็สับครับหัวนี้สับไปแล้ว เนี่ยขึ้นไปพุ่นเถอะเครื่องหมุนอีก เพิ่นสิมาอาศัยรากไม้ เฮ้ยหัวนี่นี่หัวเก่าพุ่นนี่ น่ะ สามสี่ครับ เป็นจังสี่ครับว่ามัน เฮ็ดเส้นข่อยแล้วบัด มันเฮ็ดเส้นข่อยแล้ว โอ้สับหัวพุ่น อิหยังวะ โอ้ อีหลีเด้นี่ โอ้มันหยังคักอีหลี มันบ่คักแต่คนขุดนี่ล่ะ ว้า เอเล่ครับเอเล่ อืม อันนี้ห้าหก สับก็มีนะครับเด้อนี่ หัวนี้ก็งามอยู่ เพิ่นลงลึกจังหน่อย นะ ปุ้ย อะไรอะไร อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าไม่สับ ว้าย ของงามกำลังมา โอ้โชอีหยังวะ อุ้ยทับอีกไหม ซ้อนเข้าไปอีกแล้ว โอ้ย เนี่ย เฮ้ยหัวนี้เบิดอ่ะ หัวนี้เด้อบัด สาดส่อง ยงใหญ่ หัวงามๆบักสวาสิบ่สับเลยครับเด้อ จุ๊บมา ขึ้นมาจากดินใหม่ๆนะครับนะ สีสนิมงามๆลงหัวอยู่แถวนี้ อันนี้เป็นส่วนกัน เนี่ย หัวหนึ่งอยู่ไหน พุ่นละขั้นที่ซับครับ ทั้งในตัวไปพุ่นละ ขี้ดินเกาะมาละ บาดละ สวยจ้ะ เจ้าก็เบิ่งมองคนอยู่ที่ละ เอ็ดเป็ดอยู่ เงาไม้เลย ป้า อืม เหลี่ยมเลยนะเนี่ย เอ้า เงาลงไปอีก มุมมันบังคับนะครับ หากไม่นะ อื้อหือ สุดหักใหม่เลย สุดตูด แต่ว่าหักโอ้ยหักอีหลี โอ้ คือเซ็ง นี่เราใหม่นะ อ่ะ โอ้ อะเจ้าเจ้าเจ้า จึ๊ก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 อะเจ้าเจ้า ผมอยากไอ้ชอ เจ้าเจ้าเจ้าเกือบเกือบเกือบ ต้องสอดแสงจังไง อืม ไงล่ะพี่ ออกมาไหมพี่ พี่ครับ สอขอครับพี่ นั่นเนาะ นั่นน่ะ เออ ต้องยังสี่ครับผม โอ้ย ลืมคักลืมแน่นี่ป่ะ นี่ทั้งเชิง ทั้งเชิงนี่ห่างไหม ต้องใช้ความสามารถระดับเอ็กเปิดนะครับ อืมแตก อู้ ซิมเบิ่งก่อนนะ ไปบอกเพิ่นจากสับดีแท้ โอ้ยหัวบักงามครับ สับซื้อ ปอกเปลือกมัม เข้าปาก แซ่บๆ กินสดได้เลยครับมันแซง แต่ว่ากินหลายมันสิยุง อืม จะมีเมือกแบบ แล้วก็กรอบๆครับ มีเมือกใสๆ แซ่บอยู่ ยามหิวข้าวมาลำอันนี้นะครับ คันไปดงไปป่าเด้อครับเด้อ คันหลงป่า เล็งใส่เครือมันแซง อันนี้เป็นได เจ้า กลมๆครับนั่น กลมบ่ สอว่ากลมนะ บ่กลมปานใดครับ นะ สองบ่ สองไปโอ้ยกับลูกเพิ่น เอาหนึ่งเอาหนึ่ง งัดแงะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งามสวย มาแต่ทางกะเหลือ ปาด อืม นั่น บ่ซับบัด ลงทีๆแบบนี้ก็แจ๋ว แจ๋วสิครับ โอ้ย บึ้ย ใช่ใช่ ชึบ เหยียบแล้วงาน อุ้ย ตึกตึก นาน มันเป็นตึงตึงมือมันแมนรถครับ ลงติง มันตึงมือ พูดอะ เฮ้ย สองล่ะครับเดี๋ยวนี้ ยกทีละสองหัวเลย อึ๊บอุ้ยขาด โอ้ย เอ้ย เอานี่ละ เส้นเดียวกันนี่ อย่าสับเด้อ ฮ่าเอียง โอ้หาย อุ้ยหัวนึง ข่อยว่าแล้วสิซ้อนกัน เพิ่นเป็นจังซี่ตัวแนวนี้ เพิ่นวางยาเฮา คุณมัน คุณมันวางยาข่อยแล้ว เนี่ย หัวหนึ่งเป็นของนายนั่น คนละเส้นนะครับเนี่ย เขาเหงาใหม่แล้ว ไม่รู้เป็นอะไร บักสอกลัวกลัวกับเงาไม้นี่ เอออิหยังบัด เงาไม้หรือดิน คือแข็งแท้ จักหัวเนาะอยู่ในเหลือบว่าเจาะนี่เนาะ พูดอะ อืม เจ้าเอ๋ย ฮึ สอดแทรกกัน อืม เพราะว่ามีหัวช้อนเนาะ สับแล้วมั้งข้างในโอ้หัวนี่ อืม หัวนี่บ่บาด พูดอะ โอ้ยเขาเป็นหนีบกันอยู่นี่ เหลือบพุ่น อืม หักจ่อย คนเขาเจอมา เขาว่ามันแสนหอมกระทาลี เจอน้อง แบบหัวใหญ่ๆ อยู่ไม้ใดคันบ่แม่นไม้นี่ เออโชโชโชของแท้แน่นอน เอาหากไม้ออกก่อน สองติ่งนะครับ สองติ่งสองตริง ว่าได้ จังสี่ละมันจังแมน โอ้โชโชโชเห็นว่ามีอีกอันหนึ่งอยู่นี่ ครับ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  แม่นบ่ งาน อืม เป็นยวงเลย งานนี้ เส้นเดียวนี่แหละ เส้นนี้สาม ย่า เนี่ยอันนี้ อันนี้ขาด ปึ๊บบื้อตามลำดับเลยครับ สามพนอ โปรดระวังมันจะซ้อนกัน นั่นนะ อู้มันควมเลยนะ อู้ บักโซ่เอ้ยบักโซ่ หัวงามพร้อม ซับสู้พร้อม โอ้เขาว่าสิแสลงมาเอานี้มันมีอันนี้อยู่นี่ เผลอๆมีอีกว่า เอ้ย เอ้ยหัวมันไหม เฮ็ดสวยรวยอยู่ เอ้ยสวยรวยมันคืออะไรเนาะมัน ไอ้สิแดดสวยรวยเนาะ เออ ผมอธิบายยังไม่ถูกครับ แต่วันนี้โอ้ยเฉียดไปไหม เมื่อกี้นี่แหม อ่ามีติ่งหนึ่งแลนพุ่น เฮ้ยอันนี้ นี่นะจุดประสงค์ สิมาเอาเพิ่นนี่นะ เพิ่นนำผัดแลนมาเอาฉันไปด้วย ชัวเออเรียบร้อย บ่ทันเสียมงาน น่ะ เอ้ยงามงาม โอ้ยงาม อุ่นรุน อือหือ ฮะ สิบ่ได้หักซะบ่ บ่ได้เด้ มันหักบ่ได้เด้ มันเสียหายนะ โอ้ยเจ้า อู้เบียดหักไหมครับ ไอ้โชเกือบ นี่แหละเขาเรียกเปิ่นนะครับเปิ่น เออ เปิ่นก็คือฉลับนั่นแหละ อืม ดินเหนียวไว้ยังไง มาไหมเพื่อน ในเวลาเลยเด้ ไปเฮาบัด เฉยเฉย งาน อีกนิดหนึ่ง อุ้ย งามขนาด ไล่ขึ้นมาก็มา ลงหัวอีกครับผม ชึบ เดี๋ยวเดี๋ยว เอามาก่อน โอ้พอละมันเริ่มเข้าช่วงชุลมุนแล้วครับ ต้องระวังแหน่จักหน่อย นั่น โอ้โห โอ้ ปาด โอ้ยหักไม้ มันเป็นหัวมันเซ่นี่หักไม้อยู่นี่นะ ฮ่า เอ้ยงามงามงาม งามจ้ะงาม เนี่ยมันเบียดหักไม้ลงนี่ อืมมันสิงัดมันสิงัด เอามานี่ ฮะยัง อุ้ยมีอีกครับ อีหลี อีหลีอีหลี เอาหัวใหญ่ๆออกมาก่อน ได้ไหมเนี่ย โอ้โห วันนี้เป็นยังไง มัน สวยงามมากเลยนะเนี่ย ออกมาสักทีเถอะเพื่อนเอ้ย อืม แล้วก็มีแถมออกไปอีก โอ้ชู ตอนแรกก็นึกว่าเล็กๆเออที่ไหนได้ไม่เล็กนะครับ มันแซงนะครับมันแซง โอ้โห สวยงามมากเลย เนี่ย ชุบเอ้ยโอ้ขี้ดินติดแตก โอ้ยขี้ดินติดไหม มันแบบมันสนิทกันกับเปลือกนะครับ น่ะอุ้มปุ่ม เป็นตุ่มๆไหม งามอยู่นี่ มันผมนี่วิบวับวิบวับ คนดีดีอย่าให้มันสาบ พอมันหัวงามเด้ครับ โอ้ยดีเด้บ้านแสงมันหัวงามแหง หัวหางไม้ มาเพื่อนเด้อ เพื่อนเอ้ยอย่าหักเด้อ หัวนี่เด้อ อย่าหักอย่าแตกเด้อ ที่ได้ส่งให้ท่านผู้ชมงามๆนะครับนะ เออ โอเคครับเว้ากันรู้เรื่องเลยหัวนี่ มาขุดกับผมก็ได้ครับถ้าหากคุณนั้นยังไม่กราบ เดี๋ยวผมสิพาขุดแบบบวชสาบ หาเบิ่งหัวมันแสงใหญ่ โหนี่เด้ เห็นแล้วเด้เด้ พวง บ้า ข่อยบ่ได้คุยเด้อครับ อะเจ้า อะเจ้า เจ้า ฟึบบื้อขุดไล่หาไหน เมื่อกี้นี่ ดีที่บ่สับครับพุ่นล่ะ พวงนี้ ข่อยสิเอามาปลูกก็ได้ เข้ามาอิงซบกบไหล อยู่ในรากไม้อีกแล้วครับผม อันนี้คือเอาเพิ่นเล่น ซอสสิจงไว้เส้นหนึ่งนะครับ ซอสสิบ่ขุดเบิดเลย เพราะว่ามันแตกเครือใหม่ ปีต่อไปมันก็แตกเครือใหม่ มันจะเร็วกว่านะครับนะ ถ้าเราขุดเครือเบิดมันก็ ก็จะช้า น่า ใครอยู่ออกมาไง สองติงครับ สวยๆ อ่ะ <laughs> พอดีไม้พอดีมือเฮ้ย คงสิเป็น หลายล้านที บึกซอนี้ได้พอมันงาม ขึ้นมาบ่ ฟุบปื้อสะอาดสดใส ใหญ่ๆงามๆ ปึ๊ด สามครับ มานี่สาม แอบอิงอยู่ในเงาไม้ มีแต่หัวงามๆ อันนี้ติงหรือยัง เพื่อนเอ๋ยโอ้โหติงแล้ว งามคักจ้า กึจึกกึจึก ออกจากเงาไม้เพิ่งจะลงยังได้ครับเนี่ย ไม้นี่ก็ได้ บ่แม่นว่าสิลงแต่หม่องมีเงาไม้นะครับ ก็ได้การอยู่ โอ้ เงาบ่ โอ้อย่าบาดเด้ออย่าบาดเด้อ โอ้ยเป็นอันนั้นแหละ เป็นจังไดเนาะ ออกมาแล้วบ่ เออเออ ชึบโอ้ย น้ำเต้าน้ำเต้า เป็นไหนครับท่านผู้ชมผลงานมื้อนี้ครับ บักสอจัดให้ครับผม หนึ่งกองเอเล่อีกแล้วครับ มีแต่หัวงามเลยครับเด้อ จ้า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  โอ้ยมันแซง อันน้อยๆนี่ครับเป็นจุ่มเลยนี่ นี่เดี๋ยวบักสอสิไปปลูกครับเนี่ยนะ บ้านบักสอปลูกป่าด้วยครับเด้อพอดี บ่ต้องห่วงครับอนาคต ถ้าธรรมชาติไม่มีบ้านบักสอก็จะมีนะครับเด้อ สอสิไปปลูกไว้นะครับเด้อ กระซ้ำง่ายที่เพิ่นซื่อๆนะครับนะ มันแซงงามๆเลย โอ้มื้อนี้ก็ถือว่าหมานครับหมานโพดโพ พิลึกพิโลมันแซงนะครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บักสอครับ เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ โอ้โห